เออให้คนละสาม
อ๋อคนละสาม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ให้คนละสาม
จ้ะ
มีวิธีการให้
งั้น งั้นเรามีเกมให้เล่น
แบบไหนคะคุณแม่
ก็วิธีการก็ให้น้องเป็นคนมอบให้พี่ แล้วก็ให้พี่เป็น
no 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 no
คนมอบให้น้องอาน่ารู้ไหมเอาอะไรมอบ
เอาอะไรมอบ
ครับ
เอ๊
กราบอีกแล้ว กราบอีกแล้ว
ะ มันมีวิธีการให้อยู่เอาอย่างนี้ ส่วนคนที่พับพับแบงค์พัน
แบงค์
แบง
แบงค์พัน
แบง
โอ้ยเนาะตกลาว วิธีการพับ
ทำยังไงฮะ
แบงค์พัน จะเป็น พี่เหมยกับแม่นุกเป็นคนพับ
เออ
พวกเธอมีหน้าที่มอบและส่งให้
เหมย
เอาเข้าบ่
กัน
เหมยเธอไปสามพัน
ได้ภาพติ
ได้ค่ะคุณแม่หนูสิบอกด้วยว่าหนูพับเลี่ยเก่งๆ
หนู สิสร้างเฮียนบ่แม่นบ่ เพิ่นได้เฮ็ดจังได๋เขาก็สิได้เฮ็ดตัว
ค่ะ
นะ
ขออ้าง
ถ้าให้พวกเธอพับเหรอฉันคิดว่าพวกเธอคงพับแบบนี้นะ
<laughs> แม่จะเอาความพอดีเด้อ
ไม่นะ ยังก็
เอาความพอดี นี่นกอุตส่าห์ให้เกียรติน้องตลอดเลยนะ
ก็ใช่ฉันก็ให้เกียรติลูกฉันไงฉันก็รักทั้งสองเท่ากันนั่นแหละ
ใช่ไหม โอเค
เอาเอาเอา
อัน แดนเซอร์สูเอาไม่อุ้มไปกินเบียร์อยู่สักขางไงกูเนี่ย
<laughs> โอ้
ก็ไม่น่าเกลียดหรอกเชื่อสิ ฉันเป็นคนไม่เคยน่าเกลียดอะไรเลยเรื่องแบบนี้เชื่อสิ
อันเดี๋ยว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  คนละสามพันบ่แม่นบ่
สามตัวนี้ไปไหนกันหรอเอาไปตัว
เอากระจุ่มใส่กันเฮ็ดตัว
บอกแล้ว
อ่ะ
ปัดโท โคตรโคตรหนึ่งเนี่ยสิว่าสิได้เงินแบ่งพันเนี่ยไปเสียหยาสามมือบุญเด้อว่าสิได้เงินแบ่งพันหนึ่ง บัตรเจ้าของเสี่ยวมาเอายังไงแท้ ยู เห็นว่ากระได
เออแต่เจ้าผู้เจ้าเสียไปเนี่ยเถอะ
แม่นป้าแจม
อย่าทำหน่อยแล้วใช่ไหมอุ้มมา
มันเป็นเรื่องของมึง
จะว่าแม่อุ้มติ
วานบักแจม
เอาลองแม่อุ้มมาบังหันนี่ไหมใบยะพับหน่อยไหลว่าเป็นเรื่องของมึงพะนะ
ฉันหันหน้าไปหาบักแจมอยู่ฉันไม่ได้ว่าแม่โอ้
โอ้ยก็ตกใจหมด
โอ้ยฉันขาสั่นกระหม่อง
ว่าเป็นว่าแม่เฒ่าข่อยเนาะ
ว้ายว่าจังไหน งั้น
อีกเครื่องนึงกันเลยดิแม่ยอก ยอก
ลายมากเลยนะ เห็นแบบนี้ลายมากเลยนะครับ
ยอกยอก
ตึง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  ลูกไพ่ฉันได้ใจยี่หลี พับเครื่องว่าล่ะเอาสิใบแรกเอาซ้ำดีก่อน
เออ
แม่แม่
เออ
ปะ
เรือลักกระดาษ
เขาสีขาบจังได
ฮะ มันก็มี
เขาไป
หนูว่าแม่นเราซูมเฮ็ดอีหยัง
มีวิธีขับเอาไปก่อนแม่เรือลำ
ไม่ไม่
เจ้ายาสาธิตเรื่อง
หนึ่ง
อีลา
บุกจะขาบอยู่ดิ
ค่ะแม่
อีลา เอาเงินในไอายเด้อลูก
ค่ะแม่
เอาใบแรกอย่าจับ มันมีสีใส่เอามือขัดหลัง อีละอีละเอาเอาเงินในไอเด้อลูก ล่าสุด น้องยัดเองเนี่ยดูมาเกี่ยวแม่ ดูสายเหตุยาวไปแล้วดิ จริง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 
เงินหาไงประเด็นกับพ่อหาอยู่แล้วเนาะ ขอบคุณครับ
เหมย
ขอบคุณค่ะ
เหมย เหม
พี่มา
ย
พี่มา
เดี๋ยว
เรานั่งพาบันเรือ
เจ้าเห็นอีหยังของเจ้าไว้เหมย
บัดสิแล้วไงเหมย อีหล่า
ค่ะ
เอาไปที่ซองให้ไอแล้วเด้อ บอกไอแล้วแน่
ว่าหยังเหรอแม่
จักใส่เลย
งวดรถดัน โอ้หลายเติบอยู่เด้อ
<laughs>
เฝ้าสิ่งมันเบิดสิได้เก็บเงิน เพื่ออนาคต
สิว่าเก็บเงินแต่งกับว่ารถแม่
กระดาละ ติ๊ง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 
จริง จริงๆแล้วให้น้องเอาเขาไปเหมือนปากเลยก็ได้ดิ
เอาเราสิเอาจังไหน
มันมีวิธีของมันอยู่หนู
เออโอ้
ใบสุดท้ายฉันพับไม่ก่อน
พับดีๆเด้อแม่เอ้ยก่อนจะถือภาคปูเย้าดิ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย
โอ้ยบ่ภาคผู้เยาว์ระดับสิบห้าปีแล้ว
เฮ้ยยี่สิบผู้ดอก อีนี่เรียนกฎหมายขอใดวะ เอา เงินเอียงขึ้นไปรูปหัวใจบัดนี้ก็เฮ็ดดีเนาะ
สามเหลี่ยม
ที่
โอ้ย
พับลงอีกบ่
สามเหลี่ยมอเมลดาเท่านั้น
<laughs> สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา
โอ้ย
อเมลดา
ประจำประเทศได้อีกเนาะ
แม่
แม่ โยโย่
แม่
แม่อุ้มแล้วจะกินเบียร์อุ้มแล้วไปยักบาทเนี่ยโย
แม่
จ้า
แม่พับรูปยัง หนูพับลูกเรือลักกระดาษ
ว่างหันนี่เด้อเหมย ขนาดที่ยาวๆเขายังเอาเขาไปได้ปากเลิกๆงั้นฉันพับเดี๋ยว